ถ้าหากคุณกำลังมองหาร้านสุ่ม Robux และไอดีไก่ เราขอแนะนำ Smokebux สุ่มไก่ตันกล่องละ สิบห้า บาท สุ่ม Robux กล่องละ สามสิบ บาท และจำหน่ายไก่ตันพร้อมเล่นราคาถูก แถมเพจยังรับกด game pass และกดผลถาวรอีกด้วย เชิญมาตามกันได้ที่เพจ Smokebux หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท สโมกบัค ดอท เน็ต สวัสดีครับผมบอม บี เอ เค บี โกนะ ซึ่งตอนนี้อยู่กันใน aba อีกแล้วนะ ซึ่งพี่บอกเลยว่านี่อาจจะเป็นตัวที่พี่รีวิวและโกงที่สุดเลยก็ได้นะในอัปเดตนี้เพอๆโกงที่สุดใน aba เลยก็ได้นะ เพราะว่า damage มันแรงมากโดยที่เราไม่ต้อง combo นะคือคือ skill เดียวแทบจะลดไปครึ่งหลอดแล้วอะซึ่งไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง เราก็มาดู skill กันเลยดีกว่า ซึ่ง บิ๊กมัมเนี่ยจะมี สองตัวนะครับ ก็คือ Prometheus กับซีอุสเนี่ยซีอุสจะอยู่ด้านขวาคือไอ้เมฆส่วน Prometheus เออใช่ อยู่ด้านซ้ายนะซึ่งเป็นดวงอาทิตย์นะ ก็มาดู skill แรกเลยนะ ปุ๊บ skill แรกจะเป็นการไล่นะ สายฟ้าลงมา ว้าคล้ายๆกับซามาสุร่างตอนแปลงร่างนะ ซึ่งพอใช้เสร็จเนี่ยไอซีอุสเนี่ยก็จะทำหน้าเหมือนน้ำแตกนะ ก็ซึ่งตอนที่มันมีทำหน้าโมโหอยู่เนี่ยมันจะมี damage เพิ่มเติมขึ้นมานะ นั่นแหละ แล้วก็รู้สึกว่าวงจะกว้างขึ้นด้วย แล้วก็ถ้าใช้ที ปึ้ม damage มันจะลดลงนะ เหมือนเหมือนตอนโกรธจะมีโบนัส damage ส่วนโพเมเทอุสนี่ก็คือ ปาไฟไป ปุ้ม แล้วก็ knockback นะอู้ไม่ใช่ ยกขึ้นลอยไปเลยนะ ซึ่งพี่ก็ไม่รู้ว่า มันสามารถทำอะไรอย่างอื่นได้หรือเปล่า ส่วน buff พิเศษตอนที่มันโมโห พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคืออะไรนะ เพราะว่าพี่ก็พยายามหาแล้วนะ แต่หาไม่เจอนะ ถ้าใครรู้ก็สามารถบอกพี่ได้นะ ส่วน skill สาม จะเป็นการฟันนะอ๋อใช่ลืมบอกว่าสอง skill แรกไม่ guard break นะจ้ะส่วน skill สามจะเป็นการฟัน อุ้ย guard break ด้วยนะ แต่ว่าถ้าเกิดเราฟันตัวที่ไม่ guard break นะ ถ้าไม่ถ้าไม่กันนะ ก็คือมันจะ knockback ไปด้านหลังนะ ส่วน skill สี่เนี่ย โคตรอันตราย จะใช้เอ่อโพมิเทอุสรวมกับซุดอ่ะ ถ้าเกิดเราถ้าเกิดมันเป็นหน้าที่แบบว่าน้ำแตกอยู่นะ มันจะไม่ สามารถใช้ skill ได้แบบว่า damage ได้เต็มที่นะ แต่ถ้ามันหน้าโกรธแบบเนี้ย มันจะใช้ damage ได้เต็มที่ดูนะ แล้วก็มัน guard break นะ ปึ้ม อืมมันจะใช้ skill สอง skill เนี้ยรวมกันนี่ขนาดการ์ดนะ ลดเกือบครึ่งอ่ะ skill เดียวอ่ะ โคตรอันตราย แต่ว่าถ้าเกิดมันเป็นมันทำหน้าแบบนี้อยู่ มันก็จะไม่ใช้นะ เดี๋ยวพี่รอให้หายแป๊บนึงนะ ดูนะ นี่ปึ๊บ ปึ๊บเห็นไหมจะไม่มีสอง skill นี้เข้ามารวบด้วยก็คือ skill หนึ่งกับ skill สองนะ ก็ อันตรายร้ายแรงมากๆเลยนะสำหรับ damage ของบิ๊กมัมนี่ขนาดไม่ combo นะ ซึ่งพี่บอกเลยว่าตัวเนี้ยพี่ไม่รู้ combo เลยพี่เข้าไปพี่สแปมอย่างเดียวแล้วก็ ชนะนะแบบว่าสแปมสอง skill เผลอๆตายไปเลยนะ ก็ใช่ลืมบอกไปด้วยว่าเอ่อซิวเนี่ยก็คือเวลาเราต่อยอยู่เนี่ยเราสามารถใช้ skill เขาได้เลยนะโคตรอันตราย จริงๆโคตรอันตราย มาดูที่ร่าง ulti ดีกว่านะร่าง ulti นี่แบบ อันตรายยิ่งกว่านะแต่พี่รู้สึกว่า skill มันค่อนข้างอ่อนกว่าร่างแรกนะ ตอนร่างไม่แปลงร่างเนี่ย ดูนะ แปลงร่างแล้ว ฮูเฮนชิน นะซึ่งมันจะไม่มีล็อกนะ เห็นไหมมันจะไม่หันตามเมาส์แล้วนะ ซึ่งร่างความโกงของร่างร่างนี้นะ passive เลยนะ ไม่รู้ว่าเป็น bug หรือเปล่านะ ก็คือเราสามารถวิ่งแบบว่าวิ่งแล้วก็บล็อกบล็อกได้ตลอด แล้วก็เราสามารถเดินหลุดจาก combo เขาได้เลยนะ สมมุติว่าต่อยนะเห็นไหมมันจะหลุดได้เลย ต่อยต่อย แล้วไงอ่ะแคร์ไหมไม่แคร์คิดเอาแล้วเดินแบบเดินบล็อกได้ด้วย โคตรอันตราย มาดูที่ skill หนึ่งกันดีกว่า skill หนึ่งจะเป็นสายฟ้านะรอบๆตัวคล้ายๆแบบเอ่อซีอสนะ แต่ว่า damage จะแรงกว่าเยอะแล้วก็ guard break นะ แล้วก็ hitbox ที่รู้สึกว่ามัน hitbox แปลกๆ ยังไงไม่รู้แต่ damage มันค่อนข้างจะ แรงมากเลยนะ ส่วนมาดูที่ skill สองดีกว่า ไหนมีตัว dummy ให้ลองไหม skill สองเป็นการพุ่งซึ่งพี่ไม่แน่ใจว่า guard break ไหมแต่เดี๋ยวขอลองก่อนนะ แต่ว่าคือมันใช้ยากมากเลยนะ skill เนี้ยมันมันเล็งโดนยากพี่ไม่ค่อยได้ใช้นะ ส่วน skill สามนี่จะเป็นยิงเลเซอร์เหมือนบาคุโกโอ้ย หมดหมดเดี๋ยวขอไปเอาใหม่แป๊บ โคตรหื่ยอ่ะตัวเนี้ยจริงๆ แปลงร่างรอบสอง โอเค ในบล็อกซิ ที่จะใช้ไม่โดนนะมันค่อนข้างจะเล็งยาก เออใช่ guard break แล้วก็ทำให้ล้มลงไปด้วยนะ ถ้าเกิดเราใช้ระยะพอดีก็สามารถต่อ combo ได้นะ ส่วนมาดูที่ skill ที่สาม skill ที่สามเป็นการยิงเหมือนของบาคุโกนะ แต่แบบเล็งได้แล้วก็เดินด้วยด้วย ไงไงเล็ง จีเล็งเลย โคตรอันตราย จริงๆ ส่วน skill ที่สี่ เป็นการปล่อยไฟแบบนี้ damage ไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่นะ แล้วก็ไม่ guard break ด้วยที่บอกเลยนะ ก็ ร่างหนึ่งก็ค่อนข้างโหดแล้วนะ จริงๆ เหมือนร่างสองไว้เติมเลือดนะ แต่มันก็ได้ข้อดีมาเรื่องการ buff วิ่งเร็ว แล้วก็การบล็อกได้ตลอดนะ แล้วก็ไม่โดนตีติด combo นะ สามารถวิ่งออกได้เลยนะ ซึ่งมันโคตรอันตรายร้ายแรง แล้วก็อาจจะเป็น ตัวที่ โกงที่สุดในเกมนี้แล้ว พี่บอกเลยนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูใน วันวีวันดีกว่านะว่าพี่จะเล่นออกมายังไงนะ ส่วน combo ก็ไม่มีนะ ไม่มีเล่นไม่เป็นเลย combo ของตัวนี้เนี่ย ไปกันเลย โอเคมาแล้ว ซึ่งพี่บอกเลยว่าบิ๊กมัมอาจจะแพ้พวก เอ่อเคาน์เตอร์นะ อย่างเช่น Accelerator เนี่ย Accelerator ใช่ปะจาก Index คัมภีร์ต้องห้ามนะ ใช่หรือเปล่า พี่จำชื่ออนิเมะไม่ได้นะ เคยดูเมื่อนานนานมาแล้วสมัยอ้อๆนะก็ เลยว่า เราจะรอดหรือเปล่า นี่นะ ชาลอตลินลินเอเคบิ๊กมัมมา บอกเลย เดี๋ยวรู้เลย เดี๋ยวน้องๆจะได้รู้เลยว่าตัวนี้ไม่ต้อง combo ก็ได้ แค่ spam skill อย่างเดียว จริงๆนะ แค่ spam skill อย่างเดียวก็ชนะได้ ยกเว้นเราอาจจะอาจจะแพ้ทางพวก เคาน์เตอร์นะ เพราะว่าถ้าเกิดเจอพวกไอเซนเคาน์เตอร์เก่งๆนี่น่าจะแห้งกันนะ คุยขออย่าเป็นตัวเคาน์เตอร์เลย แต่กดโจก็น่าจะสู้ได้นะแต่ว่าถ้าเป็นพวกอุ้ย โอ้ยไอชินอน กล้ามาลากหัวคมๆเลยเหรอ เดี๋ยวรู้เลยน้องบ่าว วันนี้มา หืมหืม อะไร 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 นี่พี่ไม่พี่ไม่ได้ต่อยด้วยซ้ำอ่ะ พี่เป็นคุยวางระเบิดดู นี่ก่อนระเบิดติดตามมาเนี่ย โอเค นี่ไง นี่ไงตายแล้ว เมื่อกี้ใครเห็นพี่ต่อยบ้างพี่ไม่ได้ต่อยเลยพี่ใช้ skill สี่ skill ตายไปเลย เฮ้ย เอ้ยซูเมอร์ โมโหแล้วนะ อืม อืม โคตรอันตรายเลยวะ นี่ไง โอ้ยลืมไปมันส่งขึ้นด้านบนบล็อกไปเลยเจอชินอนเนี่ยมันมีเหมือนเหมือนจะไม่มี skill guard break ด้วยซ้ำมีแค่ปาระเบิดซึ่งมันโดนยากมากเลย หุยดูดิ โคตรหุยเลยอุ้ยถ้าได้ฟันนะเมื่อกี้ถ้าหมุนฟันโดนนะ อุ้ย ไอ้คอมโบ combo อะไรอ้าวไอ้หมอนี่ กล้าขนาดนั้นเลยเหรอ นี่ไงตายไปละ เก็บเขาไปสองชีวิตเลยเว้ย พยายามจะสู้เหมอ ลากหัว ปาปาไปไปไม่โดน ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบ อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น นี่ไงบล็อก เขาทำอะไรได้เขาทำอะไรไม่ได้ด้วยซ้ำ นี่ไง อะไรอยู่ อะไรอยู่ มึงทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะน้องบ่าวน้องบ่าวทำอะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย จบแล้ว มันจบลงแล้ว ไม่ต้องใช้โหมดด้วยซ้ำ คิดเอา คิดเอาเกมอาจจะไวไปก็ได้พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาอีกสักเกมสิ อีกสักเกมสิ โคตรอันตรายเลย Yes bro Big Mom is too โอ พี ไหนลองสิไหนลองอีกสักเกม สักเผลอๆสักสามเกมแล้วกัน Big Mom เนี่ย มันไวมาก พี่บอกเลยนะก็คือถ้าถ้า ถ้าแอดไม่ปรับตัวนี้นะถ้าไม่ปรับบิ๊กมัมนี่คือเจ๊งพี่บอกเลยมันโกงเกินไป จริงๆไม่ต้องใช้อะไรเลยอะแค่สแปมอย่างเดียวก็ชนะแล้วอะตอนนี้อะ จริงๆมันแบบ โอ้ แอดคิดอะไรอยู่คิดสิแอดคิดสิ ออกตัวนี้มาทำไม จริงๆ คือต้องรีบปรับโดยด่วน มันเวอร์เกินไป โอ้ อะไร อะไร อืมอะไรลอยขึ้นไป อืมอืม damage มันเวอร์ มันเวอร์ขั้นสุด บอกเลยนะ แล้วก็ เฮ้ยไม่โดนเหรอ ไม่โดนเหรอ อุ้ย โอ้ย นี่ไง โพเมทิอุสปุ้ม นี่ไง ป้าตา เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย เฮ้ยโดนแข็งโดนชี่ ตอนแรกพี่คิดว่า คู่สันโกงแล้วนะ เจอตัวนี้ไป โอลีชี่ โซสปูกี้ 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 What the fuck ไปเก็บเขาไปสามแล้วอ่ะ โคตรอันตราย เอาดิเอาดิ เอาดิ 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 What the fuck is this shit ดับฝันเลยแล้วกัน เกมแรกไม่ได้ใช้อะเกมนี้ได้ใช้ละ แล้วแค่แค่วิ่งไปแล้วกด skill หนึ่งแล้วเขาก็ตายละ จบละ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมาก นี่ขนาดพี่เล่น aba ไม่เก่งเลยนะพี่เล่นโคตรอ่อน ว่าดาวฮากอีดี ว่าดาวฮากอีดี พี่บอกเลยนะตัวเนี้ยยังไงก็ต้องแบน จริงนะถ้าจะเล่นอ่ะยังไงก็ต้องแบนหนึ่งหนึ่งอ่ะ ยกเว้นจะเล่นตัวแบบเคาน์เตอร์ หนักๆอ่ะ จริงนะ เว้ยมันไม่กล้ามันไม่แบนมันไม่แบนบิ๊กมัม เว้ย เดี๋ยวรู้เลยแล้วเองจะเสียใจ ที่เองไม่แบนบิ๊กมัมไอ้หนู ปึ๊บปึ้ม ปึ้มแล้วก็ปึ้ม โพเมทุสปึ้ม ปึ้มปึ้มปึ้มฟันจะตายแล้วตายแล้วจะตายแล้ว จบ จบ ไอ้เหี้ยโกงเกินไปมุ้ย นี่นี่ไงแล้วกลัวไหมแล้วกลัวไหมหืมกลัวไหมต้องกลัวปะต้องกลัวปะ พลเรือเอกเอออดีตพลเรือเอกเออ ปา เอาโพเมทิอุสไป แล้วตามด้วยซิว แหลกสลายกลายเป็นปุ๋ย โอ้ย ตายนะตายนะโอ้ตายดูเนี่ยตาย อืม อืมอีกทีนึง โอ้ไม่โดนไม่โดนไม่โดน สบายสบาย นี่ไง โพเมทิอุส หุยโคตรหุยเลยว่ะ คือเขาต้องหนีอ่ะจริงๆ ปึ๊บ ชี้ แปลงร่างเลยแปลงร่างเลย มันจบแล้วหนุ่มอนาคิน ข้าอยู่ที่สูงกว่าเจ้า เฮ้ย ตี อะไร ทำไมทำไมจะคอมโบเหรอเอาให้ต่อยให้ต่อยให้ต่อย อะไร อุ้ย ตี ตีจนตายไป โคตรอันตราย แต่มันค่อนข้างจะตีลำบากนิดนึงนะไอตัวเนี้ย รู้สึกโอ้ยแปลงร่างเออ แปลงร่างแล้วไงวะ แปลงร่างแล้วไงวะ ดู ทำไม skill หนึ่งไม่โดนด้วยซ้ำของอาโคคีเอ้ย ฮัลโหล ก็ต่าฟักอีดิทบร เหมือนเขาจะยอมแพ้ละเขาบอกโอเคเต็มที่เลยเพื่อน ดู damage โคตรแรงก็นี่แหละแสดงให้เห็นว่าบิ๊กมัมมันมันมันเป็นตัวละครที่โคตรเชี่ยนะถ้าเกิดใครเจอก็แบนมาซะนะเอาไม่ใช่แค่เจอดิใครจะเล่น rank หนึ่งหนึ่งนะก็แบนมาซะจริงๆนะขนาดพี่เล่นกาก กากกากกากมากนะ จริงๆก็ จบไปละสำหรับคลิปเอ่อ เอาบิ๊กมัมไปเซิร์งคนนะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็มีพี่มี Discord เป็นของตัวเองนะ อย่าลืมเข้ามาคุยกับพี่นะ จุบจุบ อืมส่วนนี้ผมบิ๊กโกดเอเคบอมบีต้องขอตัวลาไปก่อน ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ